ระวังนะลูก จับสองมือดิ Two hand เออ ระวังตก ระวัง ระวังตกนะลูก โอเค อ่ะ หนูข้ามไป
Can you hold me?
You can do yourself.
Wait, no, I can do it.
จับดีๆ จับดีๆ เดี๋ยวตกลูก If you cannot do, you go down.
Mommy, can you help me?
No. Just one hand. เร็ว
Mommy.
No, you don't have to pay that you fall down. เร็ว
Mommy, did you help?
งั้น I get you. Danger เดี๋ยว the head down. เดี๋ยวหัวทิ่ม รู้ว่าตัวเองเล่นไม่ได้ก็อย่าพยายาม แผลเก่าหนูยังไม่หายเลย ช้าๆ ไม่ต้องรีบ ช้าๆ ช้าๆ ลูก You can do or not?
Yes.
No. แต่อย่าทำแบบนี้ เดี๋ยวตกหรอก มาเร็ว มา มา มีจับมือ ทำดีๆ Careful, careful the baby ด้วย ไป ทางนี้เร็วครับลูกมา มา มือมามีเย็นๆ เนี่ย มามีหนาวอ่ะ หนูกลับบ้านถูกเปล่า ไปทางไหน ฮะ ทางนี้ลูกหนู ระวังรถ ไปทางนี้ เดินทางนี้ลูก ใช่ นี่ <laughs> ทางนี้ลูก <laughs> ไม่เดินตรงถนนเนาะ โอ้ย หนาวอะเนี่ย
She's down to get my brother.
หนาว
แถวนี้บ้านเหมือนเราเลยเนาะ โอ้ย หนาว อุ้ย มือหม่ามี้เย็นเจี๊ยบเลย
No, Daddy, not
อะไรครับลูก
Done it.
ฮะ
Nothing. Booba. Hey, Booba. Hey, get off. Hey, get off, you big fat meanie. Huh?
ทางนี้ทางลัด เราไม่ต้องเดินไปตรงถนนเนาะลูกเนาะ เดินไม่ไกลเหมือนกัน
Look, it.
เออ บ้าน หม่ามี้ ข้าวฟ่าง หม่ามี้ make the soup you กินซุปไหม แล้วไม่เจ็บคอลูก หม่ามี้ต้มข้าวต้ม
Oh no! That's the road.
หนูดูรถก่อนลูก ดูรถก่อน นี่หนู say ทัก
No.
You say hello already.
Oh, hello.
Yeah, you say already many time now. Huh? Okay. No, don't do more. Why you do that for? หนูดูตั้งหลายครั้งแล้ว หนูจะทน เป็น 10 รอบแล้วมั้ง
Hi. Hi.
You know her เหรอ
Is it no class?
อ๋อ Your friend เหรอ
Yep.
ไปทางนู้นลูก ตรงนู้นที่ป๊าป๊าทำ the key ตกใช่ป่ะ ใช่ ไปซ้าย อ่าฮะ อุ้ย หม่ามี้หนาวอ่ะ กางเกงหม่ามี้ไม่อุ่น ตัวนี้บางมาก โอ้ หม่ามี้ลืมเอาหมวกมาด้วย หูเย็นเชียว ไม่มีแดดแต่ว่าหนาวอะเนี่ย <laughs> เมื่อย เดินทางนี้ไม่เหนื่อยด้วย ทางนู้นตอนขึ้นเนินกลับเหนื่อย ฮัลโหล หนูมาทางนี้สิครับลูก หนูมาทางนี้ ข้ามทางนี้ลูก ดูรถด้วยนะ ข้ามถนนดูรถด้วย นี่เราไม่ต้องออกไปทางถนนเหมือนตอนนั้น หาถึงบ้านแล้ว หม่ามี้ไม่ต้องเดินขึ้นเนินเลยเห็นป่ะ เออ ไม่เมื่อยขาด้วย เราไปทางลัด โอเค เราถึงบ้านแล้ว
Key fall down.
ฮะ
Key buffalo make the key fall down.
โอ้
Hey, make the key fall down. Mommy.
ครับ
He make the key fall down.
เออ
Key buffalo.
ไปเปิดประตูสิครับลูก รกไหมบ้านอะ ยังรกอยู่เห็นปะ
Back home.
เออ
Bye.